สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม วันนี้ก็นำเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมมาให้ชมกันอีกหนึ่งบล็อกหนึ่งรุ่นนะครับผมจะเป็นบล็อกนิยมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบล็อกที่พบเจอน้อยนะครับผม จะเป็นเหรียญรุ่นเจ้าสัวนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จะเป็นบล็อก สายฝนจอขีดนะครับผม โดยปกติเนี่ยเหรียญ รุ่นเจ้าสัวนะครับเราจะพบเจอบล็อกธรรมดาแล้วก็บล็อกจอขีดเฉยๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็คือตรงจอจานนะครับเห็นไหมครับ จะมีเส้นขีดออกมาเนี่ยเป็นปลายเข็มเฉียงๆเนี่ยอันนี้จะเรียกว่าบล็อกจอขีดนะครับผมแต่เหรียญนี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็นบล็อกรองท็อปเป็นรองแค่บล็อกทองคำนะครับก็คือจะเป็นบล็อกสายฝนนะครับมีเส้นสายฝนนะครับวิ่งของขวางเฉียงๆบล็อกสายฝนแล้วก็จอขีดอ่ะเดี๋ยวเราดูบล็อกกันก่อนครับจอขีดก็คือดูตรงคำว่าเจ้าสัวนะครับ นี่รุ่นเจ้าสัว ใต้จอจานก็จะมีเส้นขีดออกมาเป็นปลายเข็ม เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นขีดออกมาเป็นปลายเข็มชนกับขอบด้านในนะครับผมแล้วก็สายฝน นี่สายฝนก็จะอยู่บริเวณพื้นเหรียญนะครับผม เห็นไหมครับ วิ่งผ่านช่องตัวอักษร เนี่ยครับ ซุ้ม พระสังกัจจายเห็นไหมครับ นี่เป็นบล็อกสายฝนจอขีดนะครับผมก็จะเป็นบล็อกรองท็อปนะครับผมของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมท็อปสุดก็คือบล็อกทองคำนะครับผม ทีนี้เรามาดูลักษณะเหรียญนะครับผมเหรียญก็จะเป็นรูปเต่านะครับผมไซส์ก็จะใหญ่ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับผม เหรียญหลวงปู่หลิวเนี่ยก็จะมีหลายไซส์นะครับเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นรุ่นสบายใจก็จะแตกต่างกันนะครับขนาดไซส์มีให้เลือกหลายไซส์หลายรุ่นนะครับผมสำหรับเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวแล้วก็ถามว่ามีเป็นแบบอื่นด้วยไหมก็จะมี เป็นรูปหล่อปั๊มด้วยนะครับสำหรับ อันเนี้ยครับของหลวงปู่หลิวนะครับ นี่เป็นรูปหล่อปั๊มที่เป็นรูปเหมือนท่านก็มีนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดที่ใช้พิจารณาด้านหน้ากันก่อนนะครับผมเหมือนเดิมนะครับจดจำรูปแบบจดจำพิมพ์นะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นพระสังฆจายนะครับนั่งอยู่บนฐานที่เป็นบัวนะครับผม ส่องเข้าดูที่ใบหน้าของท่านนะครับ ใบหน้าคมชัดนะครับผมเม็ดพระศกกลมมน นี่ครับจดจำใบหน้านะครับ ใบหูยันยานนะครับผม มีเส้นสายฝนวิ่งแทรกอยู่บริเวณซอกแขนของท่านนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเนี่ย ที่ หลายๆท่านหรือว่าหลายๆนักเล่นเนี่ยเขาจะชอบดูก็คือนิ้วมือครับผมถ้าเป็นเหรียญเต่าเนี่ยบางคนเนี่ยจะดูแต่จมูกจริงๆเขาจะมีแยกว่าเป็นมือเต็มกับมือไม่เต็มมือเต็มก็คือเห็นไหมครับ เป็นเส้นนิ้วเนี่ยครบสิบเส้นเลยผมก็พยายามจะเลือก บล็อกที่เป็นเห็นนิ้วครบสิบเส้นนะครับนิ้วสิบนิ้วเห็นแบบเนี้ย นะครับ เพราะนิ้วเนี่ยบางทีจะเป็นจุดที่ปั๊มไม่ค่อยติดนะครับผม นี่ นั่งขัดสมาธินั่งสมาธินะครับผม อยู่บนฐานบัวนะครับ ฐานบัวมีมิติคมชัดนะครับผม เส้นสายฝนก็จะวิ่งแทรกอยู่ที่พื้นเหรียญนะครับผม ฐานบัวซอกแขนเห็นไหมครับ ตัวซุ้มนูนมนคมชัดนะครับผม แหลมคม รุ่นเจ้าสัวนะครับผม บล็อกสายฝนจอขีด ตรงจอจานก็จะมีขีดนะครับ ดูตัวอักขระรวมถึงตัวอักษรนะครับผม ก็จะเป็นแท่งคมชัดนะครับผม แยกตัวอักษรเป็นตัวๆนะครับ ไม่ปิดไม่เป็นแพรติดกันนะครับผม มีมิติลึกคมชัดนะครับ หลวงพ่อหลิว ก็จะเป็นในวาระที่ท่านอายุ เก้าสิบ ปีพอดีนะครับผม นะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ ตัวอักขระที่ครอบอยู่ด้านนอกนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็ลักษณะสำคัญเลยของเต่า นะครับ เห็นตาทั้งสองฝั่งนะครับผม ทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ แล้วก็เหรียญเต่าหลายๆรุ่นนะครับ จะพยายามให้ดูที่นิ้วมือ เห็นไหมครับ นิ้ว นิ้วเท้าเต่านะครับ จะแยกเป็นนิ้วอย่างชัดเจนนะครับผม ไม่ตื้นไม่เบลอ นะครับ ตัวนิ้วตัวเล็บเนี่ยเขาจะแยกกันอย่างชัดเจน ไม่ติดกันเป็นแพรนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ ทั้งสี่เท้า นะครับ นิ้วเล็บ ตาเต่าทั้งสองฝั่งนะครับผม พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นอักขระและก็ยันนะครับ มีการต่อโค้ดทางด้านขวามือของเรานะครับผม ที่พื้นเหรียญนะครับผม นี่ครับ ตัวโค้ดก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ด้านในนะครับผม ตรงขอบขอบที่โดนต่อโค้ดเนี่ย เนื้อก็จะปูดๆขึ้นมานะครับ นี่ครับ ตัวโค้ดนะครับผม เริ่มดูที่หูเหรียญนะครับผม หูเหรียญเจาะมาปิ้นๆนะครับผม ตรง ตรงคอเหรียญนะครับ เนี่ย ตรงคอเต่านะครับ เห็นไหมครับ เขาจะนูนขึ้นเป็นมิติขึ้น เห็นไหมครับ เนี่ย เขาจะนูนขึ้นนิดหนึ่งนะครับผม ไม่ได้เรียบไปนะครับ ตรงคอเต่า เห็นไหมครับ เนี่ย เขาจะนูน นูนขึ้นนะครับผม นูนมนขึ้นนะครับ นี่ครับ มาดูทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ จะเป็นรอยเหยียบบล็อกนะครับผม ตรงเส้นขอบเนี่ยจะบี้ๆไปทั้งซ้ายและก็ขวา นี่เห็นไหมครับ เป็นรอยเหยียบบล็อกนะครับผม แล้วก็จะมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับ ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา ดูเส้นกระแสเหรียญ เห็นไหมครับ ที่สาดกระจายออกไปเป็นเส้นขนแมว นี่ครับ นี่ เป็นทองแดงผิวไฟจะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เส้นที่สาดกระจายเป็นเส้นขนแมวบางๆบางๆออกไปนะครับผม พื้นเหรียญแน่นตึงนะครับผม ตัวอักขระรวมถึงตัวยันนูนเด่นคมชัด นี่เส้นกระแสเหรียญ นี่ครับ ตัวยันตัวอักขระคมชัดนะครับผม ต่อโค้ดหนึ่งตัวทางด้านขวามือนะครับ จะสังเกตได้ว่าเส้นขนแมวนะครับ เราพยายามดูตรงขอบขอบตรงช่วงนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นเส้นยิบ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  นี่ครับ เป็นสายเส้นสายยืดยืดออกไปครับ นี่ครับ เป็นเส้นสายกระจายที่เกิดจากการปั๊มเห็นไหมครับ นี่ ที่ปิ้นที่เกิดจากการตัดเป็นธรรมชาติรอยเหยียบบล็อกซ้ายและขวาเห็นไหมครับ จะบี้บี้ลงไปนะครับผม ดูขอบตัดนะครับผม ขอบตัดก็จะเป็นการตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปนะครับผม ตัวที่ฉีกขาดไปก็จะยุ่ยๆแบบนี้นะครับ บางจุดก็จะตัดสุดเห็นไหมครับ ตัวฟันตัดเนี่ยเขาจะเป็นนูนเป็นร่องเป็นขีดบ้างเล็กบ้างใหญ่สลับกันไปนะครับผม แล้วก็เส้นนูนเล็กเส้นนูนใหญ่สลับกันนะครับ บางจุดก็จะตัดสุด นี่ครับ ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปนะครับผม ตัวตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผมนะครับ ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปนะครับ บางจุดก็จะตัดสุดนี่เห็นไหมครับ เป็นร่องเล็กร่องใหญ่สลับกันไปนะครับผม ถี่บ้างชิดบ้างห่างบ้างนะครับผม นี่ครับ สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมวันนี้ก็จะเป็นเหรียญเต่านะครับผม หลวงปู่หลวงปู่หลิวนะครับผม รุ่นเจ้าสัวนะครับ จะเป็นอีกหนึ่งบล็อกที่หายากนะครับผม บล็อกสายฝน จอขีดนะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผม ไว้ถ้าได้รุ่นอื่นบล็อกอื่นเพิ่มเติม จะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ